คือขาข้างไหน เอาก้าวแรกที่ขึ้นเวทีนะครับ สองคนนี้
มี step ดูไว้ใช่ไหม
ก้าวขาข้างเดียวกันผมดูไว้แล้ว เรานับก้าวนี้นะครับน้องๆดูดี
อ่ะ
ก้าวที่ แตะเวที ก้าวที่แตะเวทีนะครับ
ก้าวไหนฮะ
ไอ้สองตัวนี้ยังไม่รู้เลยนะครับ
ดูหน้าผมสิครับ
แต่สองคนนี้ก้าวขาข้างเดียวกันครับ
ว้าว อ้าวช้อน
ใครคิดว่า ขาขวา ยกธงแดง ใครคิดว่าขาซ้าย ยกธงเขียวครับ
เฮ้ยเขียวน้อยกว่าอีกแล้วเหรอ
มาแล้ว
เอ้ยมาแล้ว เอาแล้
เอานะยกขาไว้นะฮะ
ว
แดงคือขาขวา
ครับ
เขียว คือขาซ้าย
อันนี้อยู่ที่เซนส์แล้วล่ะ
ไหนคุณชาลองไปเดินดิปกติเอาเดินแบบธรรมชาติเลยนะ เอาเดินแบบธรรมชาติเลยนะ ห้ามเปลี่ยนแล้วนะห้ามเปลี่ยนแล้วนะ ห้ามเปลี่ยนแล้วนะลองเดินแบบธรรมชาติ
5 4 3 2โอ้โหธรรมชาติ
ยังยัง
ยัง ใจนะ
ไม่จำไม่ได้เหมือนกัน
ยังผมแค่ให้เขาลองเดินแบบธรรมชาติดู
แค่เดินให้ดู
ยังไม่ใช่เฉลยเราเอาตอนที่ขึ้นเวที
ผมว่าผมเอาขาขวาเหยียบเวที
เต๋าไปลองเดินสิ
เออเอาใหม่มานี่มา
มองไม่เห็น คลิปดูได้ไหมฮะ ได้แล้วนะ เอามือถือมันจะเล็กไปนะ เอาพร้อมเต๋าลองเดินสิ แบบธรรมชาติ
ผมว่า
ทำไมมันเดินไม่เหมือนกันวะ
จำไม่ได้เหมือนกันนะว่าก้าวขาไหนขึ้นมา
แต่เรามีเฉลยครับ
ครับ
แค่ให้เอาคลิปต้องด่าเฮี้ยด้วยเหรอ พี่ทำอะไรผิดเนี่ย พี่แค่ให้อัดคลิปไว้แค่นี้ มีรูปเป็นหลักฐาน คนแรกที่เดินขึ้นเวทีคือ
น่าจะผมครับ
KACHA ขาแรกที่ก้าวขึ้นไปคือ เดี๋ยวใครไม่เชื่อจะส่งมือถือไป เอาไปดูกันให้เต็มตา ไม่ต้องบอกว่าเห็นหรือไม่เห็นเดี๋ยวจะส่งไปให้
หาย
เฉลยนะครับ KACHA เดินก้าวขาซ้ายขึ้นนะครับ และ เศรษฐพงษ์ prim koo ก็ขาซ้าย ธงแดง ตกรอบครับ มีใครสงสัยอยากดูไหมครับ ที่เมื่อกี้บอกไม่เห็นกัน ที่ตอนนี้จะให้ดูไม่ดู ชีวิต
มา
สองถุยเหลือเกินฉันโอ้ อ่ะ ธงเขียวไปต่อธงเขียวอยู่ไหนยกมือ
ธงเขียวโอ้โห เซนดีมากเซนดีมากทำดี
ธงเขียวยกมือ
อันนี้เกมแรกก็
มีคลิปได้ดูยัง ถ้าคลิปไม่ได้ดูผมจะถามคำถามต่อไปแล้วนะเอาได้แล้ว
พี่คิว
ฮะ
เราเจอแล้วคนที่ตกรอบแรก2เกมติด
ยกมือครับยกมือไม่ต้องอายครับสองเกมติดมีไหมฮะ
ใคร ตกรอบแรกสองรอบติด
หนึ่ง
โอ้เยอะอยู่
โอ้ยเยอะว่ะ ก็คือหมดความมั่นใจกับสีเขียวไปแล้ว
แล้ว ใช่
สีแดง
พวกคุณครับที่ตกรอบ2 เกมรอบแรกเลย
ครับ ฮะ
วันนี้ครับทางเต๋าและKACHA
มีอะไรฮะ
มีรางวัลให้คุณ10 เซต อีบ้าแล้วจะเล่นกันทำไมอย่างเงี้ยปะโถ เอ้ย10 เซตไอคนเมื่อกี้นี่ดีใจอยู่คนเดียว อ้าว ดูโจทย์จากคลิปวิดีโอพร้อมแล้วเปิดมาเลยครับ
จัดไป
อ๋อถามก่อนแล้วเฉลยเป็นคลิป
โอเค
รบกวนขอน้ำให้พิธีกรสักนิดหนึ่ง คุณพระช่วย คำถามแรกครับเป็นคลิปนั่งตักร้องเพลงKACHAทำอะไรอยู่บนตักเต๋า
ครับผม
สีแดง
บ้าแล้วเคยทำแล้ว
เดี๋ ยวคนที่ไปต่อเท่านั้นนะ สีแดงคือวาดรูปสีเขียวคือเขียนไดอารี่ยกขาไว้ยกขาไว้ ยกขาไว้พร้อมแล้วอย่าเปลี่ยนแล้วนะ ไปดูเฉลย
ยกได้แล้วนะฮะ
วาดรูป เงียบนิดนึง
หัวโต้ หัวโต้
นารูโตะ นารูโตะ
ถามจริงๆ
ผมว่าวันนี้สีเขียวน่าจะเป็นอัปมงคล
เป็นสีกาลากินี เอาจริงๆนะใครเขาจะเขียนไดอารี่ต่อหน้าคนเยอะๆกันเขาจะเก็บไปเขียนก่อนนอนเปล่าวะ ไม่มีเซนกันเลย
สิ่งที่KACHAพูดก็เป็นสิ่งที่ถูก เราก็ไม่ควรไปโทษสี มันก็ต้องเรื่องของ วิธีคิดด้วย ข้อต่อไปครับ จากคอนเสิร์ต AF Reunion part คู่จิ้นนะครับ ที่เต๋าคชาแสดงเป็นพิงค์ตัน และโจโจซัง คำถามคือโจโจซังใส่โอบิสีอะไร
ใครที่ตกรอบแล้วห้ามเล่นนะห้ามโกงนะ
ห้ามโกงนะซื่อสัตย์ตัวเองนะ
ห้ามโกงนะ
ธงแดงคือสีฟ้าธงเขียวคือสีชมพู
ชวนคำถามครับชวนคำถามอีกรอบหนึ่ง
ในคอนเสิร์ต AF Reunion นะครับ part คู่จิ้นนะครับ เต๋าคชาแสดงเป็นพิงค์ตันนะฮะและโจโจ้ซังเนี่ยใส่โอบิสีอะไร
หลาย หลายๆคนยังไม่ทราบฮะว่าโอบิคืออะไร
โอบิไม่บอกเราไม่บอก ให้ตอบเลย สีอะไรฮะ ยกครับสีแดง สีแดงคือ
สีฟ้า
สีฟ้าธงเขียวคือสีชมพู
ชมพู
โอบิ นะครับ ไปดูเฉลยไหมพี่
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนไม่มีใครยกธงเขียวเลยเหรอ
ไม่มีมี สรุปแล้วโอบิคือสีชมพูหรือสีฟ้า โอบิคืออะไร
สรุปแล้ว
เป็นภาพ
พูดตามตรง
ใช่